สวัสดีค่ะ ธรรมชาติรอบตัวค่ะ วันนี้เราพาไปดูบรรยากาศที่นาเรานะคะ อันนี้นาของเราเลยค่ะ แต่เราไม่ได้ทำเราให้เขาเช่าอยู่ พอดีว่าของเราคนที่เช่าเขาเพิ่งเกี่ยวข้าวไปแล้ว ก็เพิ่งเกี่ยวข้าวไป ฝั่งนี้ยังไม่ได้เกี่ยวข้าวนะคะ ที่เราเห็นนี้ฝั่งนี้ยังไม่เกี่ยวข้าว เขาก็เลยกักน้ำไว้ฝั่งเรา อุดท่อน้ำไว้ไม่ให้ไหลไปฝั่งนี้นะคะเนี่ย รอยเขาสูบน้ำออก อันนี้เราจะกลับมาฝั่งเราแล้วค่ะ อันนี้ฝั่งเรา อันนี้นาเราเลยค่ะ อย่างกับทะเลเลยนะคะ ท่วมเกือบถึงถนนนะคะ เพราะว่าเขากักไว้ไม่ให้ไปฝั่งนู้นด้วย ฝั่งนู้นข้าวกำลังเหลืองยังไม่เกี่ยว เขาก็เลยอุดกันแต่ฝั่งเนี้ย เกี่ยวกันหมดแล้ว ฝั่งที่เราอยู่ฝั่งนาเราอะค่ะ เกี่ยวกันหมดแล้ว ก็โชคดีที่เกี่ยวกันหมดแล้ว เขาก็เลยกักไว้
น้ำ
ปิดท่อไว้เพื่อไม่ให้น้ำข้ามไปฝั่งนู้น แล้วเขาก็สูบน้ำออกต่อไปอีกข้างหลังอีกทีนึง
มีท่ออย่างนี้เลยเหรอ
เหมือนทะเลเลยนะคะ
แล้วจะ
ไม่รู้คันแดนไม่รู้อะไรเลยค่ะ ไม่เห็นเลยค่ะ ท่วมหมดเลยค่ะ บ่อน้ำบ่ออะไรก็ท่วมหมดเลยค่ะ เลยนาเราไปตอนนี้เลยนาเราแล้วนะคะเนี่ย ก็ท่วมค่ะ อันนี้ก็ ทั้งผืนนะคะ ฝั่งเนี้ยค่ะ
อ๋อนี่ไงมันมากักตรงนี้ไว้นี่ไง
เห็นไหมคะ เขาก็สอบทรายมา เพราะว่าปกติถ้าไม่ปิดน้ำมันจะไหลข้ามถนนแล้วค่ะ น้ำจะต้องไหลข้ามถนน เขาก็เอามาปิดไว้เพื่อไม่ให้ไหลไปอีกฝั่งหนึ่ง เพราะฝั่งหนึ่งข้าวยังไม่เกี่ยว ข้าวกำลังเหลืองยังไม่เกี่ยว เพราะปกติจะไหลข้ามถนนไปเลย แล้วก็มีท่อด้วยจริงๆ บางทุกปีที่ผ่านมาไม่เคยไหล ไม่เคยแบบท่วมล้นถนนอย่างนี้นะคะ เขาจะมีท่อ ก็จะมีระบาย แต่เผอิญว่าฝั่งเนี้ยค่ะ ฝั่งที่เราอยู่เนี่ย ฝั่งของเราเนี่ย ข้าวเกี่ยวหมดแล้ว ถ้าทำพร้อมกันนะคะ ก็คือว่าจะมากักแบบนี้ไม่ได้แล้วค่ะ ต้องต่างคนต่างปล่อยไปพร้อมกัน ทางนี้เขาก็ต้องดูดออก อย่างทางเราเนี่ย คนเจ้าของนาที่เราทำเนี่ย เขาก็จะต้องดูดข้ามไปฝั่งนี้เหมือนกัน เนี่ยค่ะ ก็มาทำเอาถุงทรายมากักไว้ ไม่ให้น้ำข้ามถนน ก็น่าจะอีกสักอาทิตย์หนึ่ง น่าจะประมาณอีกอาทิตย์หนึ่งหรือเกือบประมาณ2อาทิตย์อะค่ะ เขาเกี่ยวข้าวเสร็จเมื่อไหร่เขาคงน่าจะปล่อยกันออกมาแล้วล่ะค่ะเนี่ย น้ำก็เริ่มเน่านะคะ มีกลิ่นเหมือนกันค่ะ เพราะว่า น่าจะแบบ ท่วมขังมาสักพักแล้วค่ะเนี่ย เราเพิ่งได้ยินข่าวก็เลยเข้ามาดู เป็นยังไงมั่ง หอยโข่งอะอุ หอยเชอรี่วางไข่เต็มเลยค่ะ เลาะตลอดทางมาเลยค่ะ ไข่เขาก็สีสวยดีนะคะ สีชมพู ปลาก็พอมีนะคะ เป็นลูกปลาค่ะ ยกยอได้ ตกเบ็ดได้ จะเป็นลูกปลาเยอะอะค่ะ
ปลามีตัวแล้วเนี่ย